นะครับแต่ตอนนี้จะพามาดูชุดก่อนชุดการเทคนิคกันง่ายๆเทคนิคง่ายๆการติดตั้ง
ไปเชื่อมติดกับตัวเนี้ยแค่ตัวเนี้ยไม่เลยมานี่หรอก
แล้ว แล้วเราเอาเอาไม้ตีนี่ได้อย่างนี้ได้ไหม เอาไม้ตีมันจะปูสามตีอย่างนี้ได้ไหม
เออได้อ่ะได้
ว่าไปแกะเอามาจากมอเตอร์ไซค์ของตัวเองก็ได้ที่ว่าจอดอยู่ข้างข้างข้างหลังบ้านนะแต่อย่าไปลักของเมียนะครับ <laughs> ลักของเมียแล้วเก็บเอามาแล้วก็ต้องยกไปเก็บไปช่างไก่
เอาไป แค่เลยพ่อ
เนี่ย รักดีหามจั่วรักชั่วก็หามไถไป
ตายกับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับพรรธน์พลคน
ตัวข้างบนต้นไม้นะ
รากหญ้าครับ รากหญ้านี่ที่ ที่รากหญ้านี่ไม่ใช่รากหญ้าธรรมดานะครับ <laughs> มี เอฟ ซี แซวผมมาหลายคนว่าไอ้บ้านเขามีวัวไหมว่างั้นช่างไก่ถามถามผมละ เอฟ ซี ถามว่าบ้านผมมีวัวไหมทำไมถึงต้องลากหญ้าว่างั้น <laughs> มันรากหญ้า ก็รากหญ้านะครับแต่ว่ามันความหมายมันคนละอย่างนะครับรากหญ้าหมายถึงว่ารากรอเรือนะครับไม่ใช่รากรอลิงถ้ารากรอรอลิงนะต้องลากหญ้าไปให้วัวนะถ้าถ้าจะลากหญ้าได้มันก็ต้องมีเครื่องตัดหญ้า <laughs> ถ้ามีเครื่องถ้าอยากได้เครื่องตัดหญ้าต้องมาหาช่างไก่แล้วก็ทำรถไถนะครับเป็นรถไถตัดหญ้าจะได้รากหญ้านะครับแต่ของผมไม่ใช่รากหญ้านะครับผมรากหญ้า พรรธน์พลคนรากหญ้าครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม วิธีการขั้นตอนหรือว่าเทคนิคง่ายๆการทำในการทำ ชุดยกไฮดรอลิกหลังนะครับ ชุดยกไฮดรอลิกหลังก่อนเดี๋ยว อี พี หน้าคลิปหน้าผมจะพาไปทำผมจะพาท่านผู้ชมไปชม ขั้นตอนเทคนิคง่ายๆการทำ ไฮดรอลิกหน้านะครับง่ายๆนะครับง่ายๆสำหรับช่างไก่นะ <laughs> แต่ไม่ง่ายสำหรับช่างแต่ไม่ง่ายสำหรับ เอฟ ซี หรอกนะแต่ว่าช่างไก่ช่างไก่บอกว่าแบบจิ๊บจิ๊บช่างไก่บอกจิ๊บจิ๊บ <laughs> เพราะว่าทำมาหลายคันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยยังยังไม่เห็นเต็มอะ ให้ดูครึ่งหนึ่งก่อนอิบอุบอุบไว้ก่อนนะครับเอาโอเคฮะแต่ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์
โอ้ปุ๊มึงเอาล่อมาโซไว้หน้าบ้านนะกว่า
กด ติดตาม พรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับไปไปลากหญ้ากัน <laughs> ไปครับท่านผู้ชมไป ไปลากหญ้าก็ลากหญ้าครับ ถูกหวยงวดนี้จะซื้อวัวมาเลี้ยงสักตัวจะได้รากหญ้า นะครับท่านผู้ชม วันนี้ มีตัวช่วยนะครับก็คือ ได้ขาตั้งกล้องนะขาตั้งกล้องเก่านั่นแหละ แต่ว่าไม่เคยถ่ายแบบนี้นะครับ ไม่เคยถ่ายแบบนี้แล้วก็มาอธิบายแบบนี้นะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษเลยสำหรับพรรธน์พลคนรากหญ้านะครับที่จะมาอธิบายแต่ว่าจะเห็นใกล้ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นไกลๆไปสักนิดนึงนะครับเนี่ย ชุดยกไฮดรอลิกหลังนะครับ ไฮดรอลิกนี่ก็กระบอกไฮดรอลิกนี่ใส่แล้วนะครับใส่แล้ว ชุดติดตั้งแล้วทั้งสามคันนะครับที่จอดอยู่ทางด้านซ้ายด้านด้านหน้าด้านหลังผมเนี่ย สามคันเดี๋ยวจะให้ไปชมกันนะครับแต่ตอนนี้จะพามาดูชุดก่อนชุดการเทคนิคการง่ายเทคนิคง่ายๆการติดตั้งนะครับก็
ห้าบาทเลย
ท่านผู้ชมครับตรงนี้เห็นไหมฮะนี่ตรงนี้อาจจะไกลไกลไปไกลไปไหมฮะผมรู้ว่าไกล <laughs> ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแบบใกล้ๆอีกทีนึงนะครับ ก็คือ หางหางหลังนี่คือหางหางเดิมนะครับ นี่หางเดิมเอ้ยช่างไก่อันนี้มันมันไม่ใช่เดิมไม่ใช่ไหม
ของเดิมของเดิม
ของเดิมทำไมมันเจาะรูตั้งห้าหกน็อต
ก็ถอดออกถอดออกเลื่อนลงลง มันมีอยู่เหมือนกันมันมีแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน
อ้าวถอดออกทำไมนะ
ถอดออกเลื่อนลงไงเขาจะไปใช้หางลาก
อ๋อไอตัวนี้สำหรับหางลาก
แต่ที่ทุกทีมันอยู่ข้างบนอืม เอาไว้ลาก
อ๋อ ไอตัวนี้
เราจะไม่ใส่ตรงนี้
สำหรับหางลากผมก็งงปกติไอตัวนี้มันจะน่าจะมาอยู่ตรงนี้อีกอันนึง
ไม่ ไม่นี่นี่ทำเป็นนั่นฐานอันนี้เป็นหางลากโอ้ยกนี่ขึ้นปุ๊บแล้วก็
ฐาน
อันนี้สุด
อ๋อโอเคซิกันแล้วเข้าใจครับท่านผู้ชมมาตั้งถ่ายตั้งเป็นเป็นร้อยรอบแล้ว
เนี่ย
<laughs> ร้อยคลิปแล้ว
เพราะช่างไก่ทุกทีขอโทษทีช่างไก่ทุกทีช่างไก่ไม่เอาไว้ไงช่างไก่จะตัดตัวนี้ออกตอนนี้
อืม อ่า
เอฟ ซี ก็บอกว่า ทำหางลากให้ผมด้วยด้วยช่างไก่ผมก็เลยเอ๊ะไม่เอาออกละเราจะทำตัวนี้เอาใส่ใหม่เอา
อ๋อ อ๋อ คือ
เออ
เลื่อนลงมา
เออเลื่อนลงมาให้ทุกทุกทีมันสูงไง
ให้มันหลบ อ่าให้มันหลบตัวนี้
ให้มันหลบเนี่ยหลบตัวนี้ขึ้นเออเออเนี่ย
ตัวนี้ยกขึ้นเออ เออเนี่ยยกขึ้นได้
มันจะหลบหลบได้
อ๋อ แต่ว่าอยู่ทุกทีมันไม่มีช่างไก่
เนี่ยทำหลบได้หมดเลย
ทำให้ผมลำบากใจ <laughs> นะ
ตัวทีตัวที
โอเคนะครับท่านผู้ชมเข้าใจตรงกันนะครับว่าเทคนิคง่ายๆแบบนี้แหละไอ้ตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับ ใช้ลากเทรลเลอร์นะครับ
ลาก เทเลอร์ลอตเตอรี่
ใช้ลากเทรลเลอร์หรือว่าลากสาลี่นั่นเองไอ้ตัวชุดนี้เอาไว้สำหรับยกผานไถหลังนะครับ ไฮดรอลิกกระบอกไฮดรอลิก แล้ว อันนี้คือคร่าวๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาให้ชมกันใกล้ๆเลยนะฮะท่านผู้ชม
ฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ มาชมกันใกล้ๆจะได้มองเห็นกันแบบเต็มเต็มตานะครับเต็มเต็มตานะ นี่ นี่คือหางเดิมของโครงรถไถนะครับนี่คือหางเดิมเดิมของโครงรถไถก็เจาะรูนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ เจาะรูทั้งสองทั้งสองด้านเลย
อันนี้ตัดออกจากแผ่นเหล็กแปะนี่ดันนี่ไว้
ไหนตรงไหนตัดออก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
ทำจริงมันจะมีหู
ความจริงมันจะยาวกว่านี้
มันจะมีหูอยู่หูหูเออเออ
อ่ามันจะมีหูออกข้างอ่า
เนี่ยตัดเหล็กดันนี้
ตัดทั้งสองด้าน
นี่ตัดดันดันนี้ไว้
อ่าเพื่อที่จะมาให้ไม่ไม่ให้ตัวนี้ลง
บูทบูทตัวนี้ เออไม่ให้บูทตัวนี้ดันบันไปข้างล่างนี่เนี่ยดันช่วยดันบูทนี้ไว้
ไม่ ไม่ให้ตัวนี้โดนอ๋อ
เหล็กเนี้ยแล้วก็เชื่อมตัวนี้ติดไปหน่อยหนึ่ง
ไหนตัวไหน
เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวช่างไก่จะ อธิบายให้ดู เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะท่านผู้ชม
หูเข้ากระหันอ่ะ
นี่สปริงนะฮะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าให้เจาะรูทั้งสองรูให้ตรงกันนะครับเจาะให้ตรงกันนะครับวัดยังไงก็ได้ให้มันตรงกันอย่าให้มัน ห่างกัน
นี่นี่นี่สมมุติว่าเป็นเหล็กแผ่นใหญ่ใช่ไหม
อ๋อ เหล็กแผ่นใหญ่
อ่าทำให้ดูก่อนดันนี่ไว้
ดันไว้
อ่าแล้วก็เชื่อมติดตัวนี้ไว้
อ๋อ
แต่ตัวนี้ห้ามเชื่อมปิดนะเวลาถอด
อ๋อ
ง่าย
อันนี้จะเชื่อมอีกใช่ไหมเนี่ย
เชื่อมอีกเชื่อมดันไว้เนี่ยดันบุตตัวนี้ไว้ไม่ให้บุตตัวนี้หักไง
อ๋อโอเคโอเค
อืม
แต่นี่ยังไม่เสร็จ
ดัง
เชื่อมทั้งเชื่อมทั้งสองด้านใช่ไหม
ไปทั้งสองด้านเลยเดี๋ยวต้องเหล็กแผ่นใหญ่มาเชื่อม
อ๋อ อ๋อจะเอาตอนนี้มันแผ่นเล็กแต่นี่แต่นี่จะมาให้ดูเฉยๆ
อืม เออไม่งั้นผมก็จะเชื่อมติดกับตัวเนี้ยแค่ตัวเนี้ยไม่เลยมานี่หรอก
อ๋อ แล้ว แล้วเราเอาจะเอาไม้ตีนี่อย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
อืม
เอาไม้ตีมันจะปูสามตีอย่างนี้ได้ไหม
เออได้อ่ะได้ แล้วถ้าคนอยากจะทำให้
<laughs> มันใหญ่เห็นไม้มันใหญ่ดีเห็นไม้มันใหญ่ดี <laughs> นะก็จะใช้เหล็กหน้าสี่นะครับอืมเหล็กแบนหน้าสี่ตัดมาประกบนี่แล้วก็เชื่อมดัน
เชื่อม ดันตัวนี้ไว้
ดันไว้แต่ตรงนี้เชื่อมไหม
ไม่เชื่อม
ไม่เชื่อมเนาะตรงบูทไม่เชื่อมใช่ไหม
เชื่อมติดไว้หน่อยเดียว
อ๋อเชื่อมติดไว้
ดันไว้
กันดันไว้เฉยๆเนาะโอเค
กันไว้ กันช่วงล่าง
นี่นะฮะก็คือจะนี่ยังไม่ไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือจะดันไว้เพื่อที่ที่จะไม่ให้บูทตัวนี้ดันมาข้างหน้าหรือว่าหัก ง่ายนั่นเองนะครับอ่ะมาต่อหลังจากที่เจาะรูนะครับเริ่มแรกเจาะรูแล้วนะครับเจาะรูทั้งสองรูทะลุกันแล้วก็ใช้บูทนะครับนี่บูท บูทตัวนี้ เป็นบูทอ่าเส้นผ่าศูนย์กลางก็ น่าจะเป็นหกหุนนะ หกหุนหกหุนหรือนิ้วผมไม่จำไม่แน่ใจช่างไกลหกหุนหรือหนึ่งนิ้วเนี่ยเหล็กเนี่ย หกหุนนะครับท่านผู้ชมอ่าเหล็กตรงนี้เป็นหกหุนนะฮะ ใช้สว่านหกหุนเจาะรูแต่ไม่มีสว่านหกรูไม่ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้แก๊สก็ได้นะครับใช้แก๊สใช้แก๊สเจาะแล้วก็เอาเหล็กนี้ให้ให้ ทะลุเข้าหากันได้หลังจากนั้นก็ วัดให้ระดับนะครับหลังจากที่วัดได้ระดับแล้วก็เชื่อมนะครับเชื่อม เชื่อมเอาบูทเอาบูทมาใส่ก่อนนะครับ ขออภัยฮะอ่าเอาบูทมามามาใส่ทั้งสองด้านเลยนะครับ เอาบูทมาใส่ทั้งสองด้านบูทนี้เจาะรูใส่หัวอาจารย์บีด้วยนะครับหลังจากที่เอามาใส่แล้วเจาะรูแล้วนะครับเอา บูทมาใส่แล้วก็ลองวัดขึ้นลงนะครับวัดไปวัดวัดไปไปชนตรงนี้ก็ได้เอา center นะฮะวัดตรงนี้ฝั่งนี้วัดได้สมมติว่าได้สักสิบห้าเซนนะครับฝั่งโน้นก็ได้สิบห้าเซนโอเคแล้วทางนี้ขึ้นลงวัดยังไงก็เทคนิคง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเพียงแค่ท่านผู้ชมเอาเหล็กแผ่นยาวๆก็ได้แผ่นหนึ่งวางทับบนนี้นะครับ วางทับบนนี้แล้วก็หาอะไรรองหรือว่าวิธีอะไรก็แล้วแต่เชื่อมเวลาเราเวลาเรายกนี่ขึ้นมา อันนี้กี่หุน อันนี้เหล็กกี่หุนเนี่ย
เดี๋ยววัดก่อน
หกหุน
ขุนแหละ
หกหุนเนี่ยเพราะมันเพราะมันไม่ถึงนิ้วหกหุน
เหล็กขุนก็มี
อ่าหกหุนนะฮะ เทคนิคง่ายๆนะครับ การที่เราจะ ทำให้ยังไงให้มันเท่ากันก็ใช้เหล็กแผ่นอย่างที่ผมบอกแล้วก็หาวิธีเอาเล็ม อะไรก็ได้มันหนุนให้เท่ากันแล้วก็ขึ้นแล้วก็เชื่อมอาร์คไว้ก่อนทั้งสองด้านนะครับ
วิธีการเจาะต้องถอดล้อนะ
วิธีการ อ๋อ
ถอดล้อให้เหลือแต่โครงแล้วก็เจาะนอนเจาะเอา
อ๋อ
ไม่ได้จะใช้แก๊สนะ
ไม่อันนี้เห็นผมเห็นช่างไก่ใช้แก๊สหรือเปล่า
ไม่อันนั้นที่เลาะเลาะออกหน่อยหนึ่ง
อ๋อใช้เราออกคือใช้ สว่านหกหุน
เออ
แต่มันโอ้โห
สว่านเล็กไล่ไปหาใหญ่
อืมใช้สว่านหกหุนนี่มันถ้าหาได้ก็โอเคนะฮะ
นี่
ถ้าใช้
ถ้าถ้าบ้านใครไม่มีสั่งช่างไก่ได้นะช่างไก่ดอกละดอกละพัน
สว่านหกหุนได้ก็จะฟิต อืม โอ้โหซื้อมาสามร้อยส่งขายดอกละพัน <laughs> นะฮะโอเคนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เจาะอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับใช้บูททั้งสองข้าง ประกบกันแล้วแล้วก็ยัง เอาเหล็กแบนนะครับสมมติสมมติเดี๋ยวผมไปหาเหล็กมาให้ดูนี่นะครับท่านผู้ชมสมมุติว่าเหล็กตัวนี้แบนยาวนะครับเอาสมมุติว่ายาวยาวถึงนี่เลยนะครับ เหล็กแบบนี้นะครับ ยาวแล้วก็ เราก็หาอะไรก็ได้ เชื่อมไว้ก็ได้นะครับเชื่อมแบบสมมติว่าเชื่อมลงมาตรงมุมเชื่อมเพื่อที่จะมาค้ำตัวนี้ทั้งสองตัวนะครับเทคนิค เราจะได้แค่ยก บูทขึ้นมาชนนี้ แล้วก็ยกนี้ข้างนี้ชนนี้มันก็จะเท่ากันระดับเราไม่ต้องไปเอาตลับเมตรหรือเอาอะไรไปวัดมันจะง่ายนะครับนะ หลังจากนั้นนะครับก็เชื่อม เชื่อมเป็นแกนนะฮะเชื่อมเป็นแกน แบบนี้นะครับแต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่เชื่อมเหล็ก เหล็กตัวนี้นะครับสลักไม่ได้เชื่อมนะครับสลักยังไม่เชื่อมเชื่อมแค่บูททั้งสองด้านติดกับตัว ก้นโครงนะครับติดกับก้นโครงเชื่อมไว้ก่อนหลังจากนั้นเราก็ มาดูตัวบนนะครับ ตัวบนอันนี้เป็นโครงกระทิงแดงนะครับโครงกระทิงแดง โครงแต่ละโครงไม่เหมือนกันนะครับแต่นี้โครงกระทิงแดงนะครับถ้าใครที่มีโครงกระทิงแดง โครงกระทิงแดงตรงที่เราใช้เส้าหลังนั่นแหละนะครับที่ใช้เส้าหลังจับ ถอดออกมันจะมีน็อตอยู่สามรูนะครับน็อตสามรูเราก็ใช้หาแผ่นเหล็ก แผ่นเพจนะครับแผ่นเหล็กนี่จะจะยากหน่อยนึงไปหาซื้อแผ่นเพจ หัวเสาหน้าแปดนะครับ แผ่นเพจหัวเสาหน้าแปดความหนาประมาณ อ่านี้น่าจะประมาณ หกมิลนะครับประมาณหกมิล สี่มิลหรือหกมิลนี่แหละประมาณนี่แหละนะครับเหล็กแผ่นเพจอย่างหนานะครับ ซื้อมาหนึ่งแผ่นแล้วก็เอามาตัดครึ่งหน้าแปดนะครับหน้าแปดตัดครึ่งก็จะได้สองแผ่นหน้าสี่สองแผ่นหลังจากนั้นก็นำมา นำมาทาบนะครับนำมาทาบรูนะฮะนำมาทาบรูแล้วก็มาร์กไว้ทั้งสองด้านนะครับทั้งสองด้าน แล้วก็ ไปผ่าออกนะครับไปผ่าออกมาผ่าออกได้สองแผ่นแล้วก็มาทาบรูแล้วก็เจาะรูนะครับเจาะรูขึ้นเป็นลูกตั้งขึ้นก่อนนะฮะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็เจาะรูตัวบนแกนตัวบนเหมือนกับแกนตัวล่างนี้นะครับเหมือนกับแกนตัวล่างนี้นะตัวนี้คือแกนตัวบนเพราะมันจะต้องมีสองแกนนะฮะก็เหมือนกันสูตรง่ายๆก็เหมือนกันอย่างที่ผมบอกก็คือใช้เหล็กยาวแบบนี้เลยไหม แต่ตัวนี้จะง่ายหน่อยหนึ่งนะ เนี่ยตัวนี้จะง่ายเพราะว่าเห็น
สวัสดีครับสวัสดีกันเย็นเอทีทุกท่าน
นะ เห็นไหม แต่ถ้าแบบ ง่ายๆก็คือ
เดี๋ยวช่างไก่จะมาอัปเดต
เอาไม้หรือว่าเอาอะไรก็ได้หนุนนะครับไม้หนุน
ว่าช่างไก่ ทำได้เยอะยังวันนี้
นี่ไม้หนุนทั้งสองสองข้างฮะ
ทำไปยังไหนแล้วนะ
เห็นไหมฮะ
ช่างไก่ครับ
หลังจากนั้นก็ ใช้มุมนี่เลยฮะใช้เหลี่ยมของเหลี่ยมของบุตรนะ อืมเฉลี่ยก็ได้แล้วก็
อ้าว ใครมาเนี่ย
เตะแต้มไว้แต้มไว้ทั้งสอ้งด้าน
โอ ยกำลังทำอะไรอยู่เนาะ
ครับ
ว่าตนครับ
<laughs> สวัสดีสบายดีสบายดีเอฟ
ครับครับกำลังไลฟ์สดครับ
ซี ถ้าฟังฟังสปปลาวด้วย
ครับโอ้
<laughs> กำลังอันนี้เดี๋ยวช่างไก่ก็ก็ทำมาหากินของเขาด้วยนั่นแหละช่างไก่ นะฟังตอนนี้ห้าโมงห้าโมงเอ่อสี่ยังไม่สี่โมงเลย
ครับ
เลิกเร็วแท้ช่างไก่
เลิกเจ็บตา
เจ็บตา <laughs> นึกว่าอยากเหล้า
ไม่ใช่
<laughs> นึกว่าอยากกินเหล้าละ
แต่ไม่ได้กินเหล้าทั้งวันแล้วไม่อยากกินเหล้า บ้า
ช่างไก่เขาไม่ชอบเขาไม่กินแล้วเหล้าเขาอาบ
บ้า แต่ไม่ได้กินเหล้า
อ่ะนี่ก็คือนะมาต่อกันหลังจากที่ เจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับเจาะรูเป็นแกนหกหุนแล้ว นะฮะแล้วก็เอาบูทมาวางเทียบแล้วก็แต้มแต้มเหมือนกับแต้มใส่ตรงนี้นะครับแต่แต่ชุดนี้จะจะทำง่ายนิดนึงนะฮะเพราะว่าเหล็กแผ่นเพจนี้เราเจาะรูเจาะรูน็อตอันนี้ก็เจาะรูพร้อมกันมันจะเจาะง่ายเพราะว่าเราจะต้องไปเจาะที่อ่า
ทำให้ละเสร็จ แต่ยังเหลือติดตั้ง
ที่สว่าน
ตั้งหน้าเนาะ
สว่านอ่าที่มีเป็นฐานนะจะเจาะง่าย
ครบหมดแล้วตัวนี้
นะหลังจากนั้นก็
ถ้าปุ๊บทำให้เสร็จแล้วเหลือพรุ่งนี้ช่างไก่จะมา
บูทเชื่อมบูทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็เอาฐานตรงนั้น
แกนนะฮะท่านผู้ชมถามว่าแกนยาวไหมเนาะยาวไหม
แล้วก็
แต่แล้วแต่คันนะฮะเอาเป็นว่าก็คือบูทน่ะ
ช่างไก่ก็
บูท สามนิ้วนะครับ
เคลียร์รถครับ
สามนิ้วบูทสองนิ้วครึ่งนะ
ทำให้
ก็บูทสองนิ้วครึ่งท่านจะต้องตัดแกนนะนะครับแกน
เสร็จแล้ว ทำมั่งไม่ได้ทำมั่งก็ทำอย่างอื่น
เลยออกมา เผื่อไว้
จะได้เกียร์นี้
นะครับเลยออกมาเผื่อไว้เพื่อที่จะนำเหล็กแผ่น
ง่าย
นะครับ
เอามือจับก็ง่ายครับ
นำเหล็กแผ่นนะ เจาะรูหกหุนแล้วก็เอามาประกบประกบแล้วก็เชื่อมนะฮะ
เหลือแต่ตั้งตัวนี้
แล้วก็เชื่อมทั้งสองบนทั้งสองตัวนะครับ เนี่ย แต่ตอนเชื่อมเนี่ย
ตัวขาโยก
ไม่ได้เชื่อมใส่บูทนะครับถ้าเชื่อมใส่บูท
ตรงนี้ก็
ตัวนี้จะยกขึ้นไม่ได้เราจะต้องเชื่อมใส่แกน
ด้วย
นะครับจะต้องเชื่อมใส่แกน
ชาร์จก็เสร็จแล้ว
ข้างบนก็ต้องเชื่อมใส่แกนนะครับเนี่ย
ปูพื้นเหล็ก ตัวคุมตัวนี้
ต้องเชื่อมเชื่อมใส่แกน ทั้งสองข้างนะครับ
แล้วถัง
ทั้งสองข้าง
ไก่ก็
แต่ทางด้านซ้าย
เริ่มเริ่มทำแล้วครับ
จะแตกต่างจากทางด้านขวานิดนึงแตกต่างยังไงนะฮะเพราะว่า
คนเดียวนะ
ทางด้านขวา
สองคนกับช่างกุ๊กแหละวันนี้
จะมี
ช่างอู้งานไปหนึ่งคน
จะมี ตัวยึด
ก็เลยต้อง
ไฮดรอลิกนะฮะท่านผู้ชมเนี่ย
ทำกับรถสองคน
เพราะว่าตัวทางด้านขวาเนี่ยเรา เราก็ต้องแกนตัวบนเนี่ยเราปล่อยให้ยางออกมานะฮะ
ตัวนี้จะเป็นตัวลากจูง ลากจูงรถสาลี่
ปล่อยยางออกมาประมาณสักสองนิ้วเพื่อที่จะ
ช่างไก่ตัวนี้ช่างไก่จะเอาไว้ให้
ใส่ เหล็กแผ่นประกบกัน
ลูกค้าลากจูง
เพื่อเป็นขายึด
ใส่ฐานตัวนี้
นะเพื่อเป็น ขายึด ไฮดรอลิกนะฮะ ทางตัวล่างก็เหมือนกันนะครับตัวล่างไม่ต้องโผล่ออกมาเยอะนะตัวล่างจะสั้นกว่าตัวบนนะครับ
ก็เตรียมตัวเอารถออกมาแล้วครับ
นะแต่ตัวตัวล่างนี้ก็แค่เจาะรูแล้วก็ใช้แผ่น
ตัวยนต์ครับ ตัวยกไว้ กับตัวอันนี้เสร็จก็จะเอา
แผ่นนี้
ต่อก็
อ่าสองหน้าสองนะครับหน้าสองความหนาประมาณสี่มิล
ต่อไปเถอะ
สี่มิลถึงห้ามิลนะครับประมาณประมาณนี้แหละความยาวนะครับความยาวก็ จะอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนติเมตรนะด้วยกะด้วยสายตา
สามสิบห้าครับสามสิบห้า
สามสิบห้าเนาะโอเคช่างไก่บอกว่าสามสิบห้าเซนนะครับ
นี่เราไปตั้งแต่สองคนด้วย
ข้างล่างนี่สามสิบห้าเซนสองสองเส้นนะครับนำมาประกบกันมันจะมาออกในลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย สามสิบห้าเซนแล้วก็จะมีการดัดด้วยนะ
ไก่แล้ว
อ่ามีการดัดด้วยนะไม่ใช่ว่าดูสังเกตดูฮะ
ประมาณพรุ่งนี้ก็ปลืนก็คงจะขับได้แล้วครับ
มันจะออกโค้งๆเห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะออกเหล็กมันจะออกโค้งเว้าอ่าไปตาม
แต่มันก็ขับได้ตอนนี้แหละช่างไก่ยังไม่ขับตอนนี้
รูปส่วนนะครับ ใช้แก๊สดัดนะครับถ้าใครไม่ไม่มีแก๊สนี่ก็จะลำบากนิดนึงนะฮะแต่ถ้าใครมีแก๊สก็ใช้แก๊สลน
เอาไว้ ดูก่อน ลูกค้า
ใช้แก๊สลนนิดนึงแล้วก็ดัดตามใจชอบครับเพราะว่าเหล็กลนแล้วก็มันจะอ่อนนะฮะโดนไฟแล้วก็จะอ่อนนะ ตามแบบนี้เลยนะฮะทั้งสองฝั่งนะครับนี่ทางด้านบนก็เหมือนกันนะด้านบนนี่เท่าไหร่ทางไก่ ความความความยาวเท่าไหร่ ยี่สิบเซนเนาะ
ยี่สิบห้าเซน
ยี่สิบห้าเซน ฮะยี่ ทางบนนี่ไม่ไม่ต้องไปดัดให้มากเลยฮะแค่ตัดยี่สิบห้าเซนแล้วก็เจาะรูหัวท้ายนะครับเจาะรูหัวท้าย
เลยต้องบอก
แล้วก็เชื่อม
กำลังไลฟ์สดอยู่
แล้วก็เชื่อมอยู่นะ
ช่างไก่ก็ไลฟ์สดเหมือนกัน
เชื่อม แต่ทางด้านปลายนะครับ ทางด้านปลายนี่ใช้บูทเล็กนะ
โอนไปก็พับไปแล้ว
บูทเล็กนี่เพื่อที่จะมาเพื่อเพื่ออะไรเจาะรูเพื่อ
นี่ครับ อะไรอยู่ไหนนู่นอีก
ที่จะให้เป็นแกนตัวนี้แกน แกนอ่าสี่หุ่นเนี่ยนะครับ แกนสี่หุ่นเนี่ยยึดยึดสปริงเห็นไหมเนี่ย สปริงเนี่ย
การพับให้หมดนะครับ
สปริงนะครับสปริงนี่ทำเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ผานไถหลังเด้งเด้งได้นะครับให้เด้งให้เด้งได้แบบอิสระนะครับ
คุณแม่ มาทีหลังย่อมเสร็จทีหลังนะครับ
นี่นะฮะ นี่คือทางด้านซ้ายทางด้านขวาก็เหมือนกันนะครับ
ก่อนย่อมเสร็จก่อน ช่างไก่ก็รีบให้ทุกคันเลยครับ
นี่ก็เหมือนกันยี่สิบห้าเซนติเมตรมีบูทมีสลักแล้วก็มีสปริง
ไม่ลำเอียงเลยครับ
วิธีการทำสปริงก็ง่ายๆนะครับเนี่ย เจาะรู
วันนี้ก็อัปเดตเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ใช้เหล็กแผ่นเล็กนะ ใช้เหล็กนิ้วหนึ่ง
ช่างไก่พูดไม่ค่อยเก่งเหมือนพี่เขาเติมเนาะ
สองตัวประกบ แล้วก็เจาะรูนะเจาะรูแล้วก็ใช้สปริง หาสปริงสปริงนี่ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลฮะร้านของเก่ามอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่าไปแกะเอามาจากมอเตอร์ไซค์ของตัวเองก็ได้ที่ว่าจอดอยู่ข้างข้าง
ตรงนี้เกี่ยว
ข้างหลังบ้านนะแต่อย่าไปลักของเมียนะครับ <laughs> ลักของเมียแล้วจะยุ่งเลย ทางขวาก็เป็นเหมือนกันนะครับดัด ดัดมาประมาณนี้นะฮะ นี่คือชุดยกนะครับชุดยกนี่ นะนั่นคือกระบอกไฮดรอลิก กระบอกไฮดรอลิกนะฮะ
ดาดากำลังอยู่
ยาวไปข้างหน้า ประมาณนี้
เจอดินแข็งเลยเจอดินแข็งกับปรากฏ
ตัวนี้ก็จะ
นอกจากกระแทกตุ้มตุ้ม
ไว้ สำหรับยกผานไถหลังอีกทีนึงไอ้ช่างไก่ตรงนี้จะเจาะรูอีกไหมเนี่ย
ไม่เจาะ
ไม่เจาะเอายกผานไถมาใส่เลย
เออเดี๋ยวจะมีเหล็กรางใส
ใช่ไหม เรามีเหล็กราง
เออเหล็กราง
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นรางนะเหล็กราง
นี่ฮะนะเนี่ยช่างไก่เราก็ลองยกสะผานมามาให้เขาโชว์ก็ได้ด้วย
เอาได้มาเดี๋ยวยกให้เต็มพี่เต็ม
ยก อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาขากล้องออกก่อน
เดี๋ยวให้ช่างไก่
มาผ่านมันยกไป
เดี๋ยวทดสอบให้ดูเนี่ย ของต้องดูของจริงเลยครับนี่ผานสามเลยนะครับ
เหมือนนักคิวกันเลยเนี่ย ไม่หนักครับ
ไม่หนักลัก แค่สามผาน เดี๋ยวมาดูทดสอบกันจริงๆเลยฮะคลิปนี้ อี พี นี้ดูกันแบบเต็มๆแต่นี่ต้องมาเอามาแปลงอีกนะครับนี่เดี๋ยวต้องเอามาแปลงอีกไม่ใช่ว่า เอามาแล้วใส่ได้เลยนะครับ
สามผ่านอย่างเงี้ยเลย
นี่เนาะ อ๋อมันจะมันจะมีราง
มันจะเอาเหล็กรางใส่ให้มันเลื่อนได้
ใช่ไหม อ๋อ เหล็กรางเลื่อนได้
พอผ่านเนี่ยพอเราเราเราจะไอ้ซ้อนข้างหน้าให้มันเลื่อนไปได้นู่น
อ๋อจะเอาแบบเหมือนรถอะไรนะ ไอ้ลุงลำดวนใช่ปะ
เออไม่ใช่เอาแบบอย่างนึงอีกอย่างนึงนี่อีกอย่างนึงช่างไก่อยู่ในหัวเพียบออกยังไม่หมดเลยเนี่ย
ไม่ใช่ อย่างหนึ่ง อืมแต่ละคันผมตามไม่ทัน ไม่เหมือนกันเลย
เนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
คือยกได้เหรอ
อันนี้ก็ต้องอันนี้ใช้ไม่ได้นะเนาะตัวนี้ต้องเอาออกนะ
เออ เอาออก
ต้องเอาออกเพราะว่า มันเป็นรถไถนั่งขับไปแล้ว
ผ่านนะมันจะอยู่ได้ฉากของมันอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยครับ
ตัวนี้ตัวนี้ก็ต้องเชื่อมโครงมา
ใบผ่านช่างไก่ทุกคันจะไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วเทคนิคอีกนะทางไก่บอกว่า ผ่านหน้าจะต้องให้อยู่ เนี่ยผ่านหน้านะครับ
ครึ่งล้อ
ปลายผานตัวเนี้ยจะต้องให้อยู่ครึ่งล้อครึ่งเส้นพอดีนี่นี่ฮะครึ่งเส้นนะครับวิธีติดผานนะครับนี่ นี่วิธีติดผานเนี่ยปลายผานจะต้องให้อยู่ครึ่งล้อ แล้วก็ฝั่งทางด้านหลังอะช่างช่างช่าง
หลังนั้นมันเลื่อนได้ไง
ช่างอะไรใช่ไหม ช่างกิโล <laughs> หรือช่างอะไร
มันเลื่อนได้แต่ตรงนี้ต้องจับฉากให้ดีนะไม่ใช่ไปห่างไปงั้นยังไม่ได้นะห่างอ่ะเนี่ยยังไม่ได้ฉากเนี่ย
อ๋อ อ๋อยังยัง ยังไม่ได้ฉาก
เออ
นี่แหละ เทคนิคง่ายๆนะเทคนิคง่ายๆนะครับท่านผู้ชม ง่ายสำหรับช่างไก่นะ <laughs> แต่ถ้าท่าน เอฟ ซี ดูคลิปนี้จบแล้วถ้าไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูอีกใหม่ได้นะผมบอกเลยว่า ท่านทำได้นะครับเผลอๆอาจจะแย่งงานช่างไก่ก็ได้นะ ช่างไก่ต้องบอกให้หมดนะ อย่าไปอุบอย่าไปอุบไว้นะช่างไก่
เดี๋ยวไม่ดูวิธีการจับฉาก
นะนี่นน
นี่
จับ <laughs> จับฉาก ถูกต้อง
<laughs> โอเคไหมวิธีการจับฉาก
โอเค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 
ต้องจับให้ถูกต้อง
โอเค
ถ้าจับงี้ไม่ได้นะ
ได้หมดแล้วขอจับโดนได้ฉาก
ต้องจับอย่างนี้
อันนั้นเราจับฉาก เนี่ยอันนี้เขาเรียกจับฉากแต่ถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกจับแว่น <laughs> เอายังไงว่าไปเดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้เอา
วิธีการจับฉาก เดี๋ยวนะ
เอากระจับมาแล้วก็
จับ
ทดสอบให้ดูให้เห็นทุก เอฟ ซี กำลังรอดูอยู่
นี่ฉากอย่างนี้ทำไมโอ้นี่มันมีฉากหรือเปล่า
อ่า
เราก็เนี่ย ให้มันตรงล้อเนี่ยหาเหล็กอะไรก็ได้มา
อ่ามาวางทาบยาว วิธีวิธีวิธีหาระดับใช่ไหม
โอ้แบบแบบแบบโบราณเลย
แบบโบราณ
อ่าโบราณเลย
แบบเขาเรียกเขาเรียกแบบอ่า แนวคิดของ ชาวบ้านชาวบ้าน
ชาวบ้านชาวบ้าน
นี่ใช่ไหม
จับให้ได้เนี่ยให้ได้กับเสมอก็รางตรงเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ ตอนนี้เราก็วัดออกมาเลย
ง่ายไปหรือเปล่าง่ายไปหรือเปล่า
เออ วัดวัด
<laughs>
วัดออกมาสมมติตลับเมตรสมมตินี่มันเป็นตลับเมตรแล้วกันเอาวัดออกมาเท่าไหร่
อ่าอ่า
อ้าวอ้าวที่หายแล้ว
เท่ากันสิบสี่
เดี๋ยว สิบสี่เซนทางนี้ก็ต้องสิบสี่
อ่าคันนี้ก็ ต้องสิบสี่เหมือนกัน
อ่าครับให้สิบสี่ให้เท่ากันไม่ใช่ว่าทางนี้ทางนี้สิบสี่ทางนี้สิบห้าสิบหก
ไม่ได้
เอาเถอะขับไปเถอะรถอะเป๋อย่างงี้
เออมันต้องให้เท่ากัน
ครับ
หลังจากนั้นก็เอาเหล็กรางมาเชื่อม
ว่า
โอเค เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมเอาง่ายๆเนาะพอที่จะเป็นกันแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่เป็นยังไงก็โทรมาสอบถามได้
ช่างไก่ไม่มีงานทำแล้วมั้งงวดเนี้ย
ที่ ช่างไก่นะฮะ <laughs> ช่างไก่ตกงานแล้วบอกว่าจะไปบอกเขาหมดนะ อย่าไปบอกเขาหมดช่างไก่บอกว่าไม่เป็นไรครับ เขาเรียกว่าทำเป็นวิทยาทานนะฮะใครทำได้ก็ทำนะ บางทีถ้าทำได้แล้วเก่งนะฝีมือดี อาจจะมีอาชีพเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงสามีเลี้ยงภรรยาเลี้ยงกงเลี้ยงกิ๊กอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่คนจะชอบนะ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะ
ผ่านกลางคืนด้วยนะครับ
เข้าไปดูในคลิปของช่างไก่ด้วยนะครับทางช่องของช่างไก่
ครับ
วังดินนะครับยังไม่ยังไม่ลายังไม่
อย่าลืมช่องช่างไก่ด้วยนะช่างไก่ไม่ค่อยได้ลงเลยพักเนี้ย
อืมช่างไก่งานยุ่งนะครับ
งานยุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่พระทนอย่าให้พระทนทำเดี๋ยวช่างไก่จะลงมั่ง
<laughs> เอาไปเก็บเอามาแล้วก็ต้องยกไปเก็บไปช่างไก่
แค่เลยบ่
อืม เนี่ย รักดีหามจั่วรักชั่วก็หามไถไป <laughs> หามผ่าน <laughs> อ่ะก่อนจากลากัน
สุดท้าย
ผู้ชมไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชม
ว่าไว้ถูกต้อง
บริเวณอู่ช่างไก่ที่รถลูกค้าจอดรอตอนนี้นะครับนะ โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าและช่างไก่วังดินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าไป ภาพสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจากลาไปในคลิปนี้ พา ท่านผู้ชมไปชมรถและบรรยากาศของ อู่ช่างไก่นะครับว่าตอนนี้ลูกค้าช่างไก่เป็นอย่างไรบ้างนะ นี่ คันที่สามนี่คันที่สี่ฮะ คันที่สี่คันที่ห้า อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ แนะนำมาจากที่ไหนผมแนะนำผมจำได้หมด <laughs> โอเคฮะ คันนี้จากนาน้อยนะครับนี่ลูกค้าจากนาน้อยคันนี้จากจังหวัดตากนะครับ ส่วนคันนี้อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ และคันนี้โคงมุ้ยเล่งบางนา คันนี้มาจาก ทุ่งเสลี่ยมนะครับ ทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยนะฮะ คันนี้มาจาก มาจากไหนเนี่ย โคงอยุธยาแท็กเตอร์อ๋อคันนี้มาจากทุ่งยั้งนะครับมาจากทุ่งยั้งลับแลเหมือนกันอุตรดิตถ์นะฮะ ส่วนทะเลทองคันนี้ครับมาไกลกว่าเขานะครับ ขึ้น นี่ลงมาจากดอยเลยฮะจากจังหวัดเชียงใหม่นะฮะจากจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนคันนี้ก็โครงอยุธยาแท็กเตอร์มาจาก ในตำบลวังดินนี่แหละนะครับใกล้ๆ ในพื้นที่เนี่ยอยู่ประมาณห้ากิโลนะ
บันดาล
บ้านด่านนะฮะ ส่วนเจ้าคันนี้นะครับเป็นของของ เอ่อบางนา
มือเอง
คันอันนี้รู้สึกจะมาจากไหนช่างไก่จำไม่จำไม่ได้
พิษโลก
อ๋อจากพิโลกครับเป็นของโครงการ มูลนิธิ อ่าเป็นของมูลนิธิชัยพัฒนานะครับจากพิษณุโลกนะครับตอนนี้ยังไม่ได้อ่ายังไม่ได้เริ่มนะครับเดี๋ยวร้อยสองคันนั้นสามคันนั้นเสร็จก่อนนะครับจะ
ชุดหลังไหม
ได้เจอกันแน่นอน
เกียร์
นี่ดูดูสต็อกของช่างไก่นะครับ ตอนนี้สั่งยางล้อหน้ามาสต็อกไว้แล้วครับแปดเส้นสิบเส้นนะครับ สิบเส้นสต็อกไว้แล้ว โอเค
นุ้ยเล่งบางนา นุ้ย